เอาถ่ายอ่าวันนี้เราทำอะไรขนมอะไร
น้ำโป่ง
ขนมโป่ง
นึกดีๆว่ะลูก
ไหน ขนมโป่งขนมโป่งทำจากอะไรลูก
ไม่รู้
แป้งข้าวเหนียว
ทำจากอะไรถามย่าดิ
แป้งข้าวเหนียว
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 เอาข้าวแป้งข้าวเหนียวมานึ่งแล้วก็ไปตำใส่น้ำตาล บอกแม่ บอกบอกพ่อ เอาไปใส่น้ำตาลตำใส่น้ำตาล
ไม่อยากทาน
เออ
หึ
ใส่น้ำตาลแล้วไปปั้น
อ้าวขนมโป่งนะครับตัวนี้เป็น
ปั้นเป็นก้อน
แผ่นข้าวเหนียวข้าวเหนียวตั้มละเอียดครับแล้วก็
เอาไป
ได้ตอนแล้วแม่
นะเอาไปปั่นแล้วก็ไปก้อนแล้วก็ครึ่ง
ปั่นเป็นก้อนเลยก็ออกมาเป็นแผ่นครับ ตัวนี้ซื้อมาครับซื้อมา จากทางสีขอแผ่นละหาบาทนะครับนี่แผ่นละหาบาท
แล้วหา
จะซื้อแล้วซื้อรวมกันนี่กี่บาทคะ
นะครับ
แล้วละห้าบาท
ถุงละบาทเหรอ โอ้ทำง่ายแท้
อ่าครับเดี๋ยวจะพาไปวิธีการปิ้งครับขนมโปงครับ ต้องใส่ผู้เชี่ยวชาญเลยครับผู้มีประสบการณ์ในการเห็ดเลยครับบทมันสิบ่บ้าน
ขอดูหน้า ดูหน้าคนมีประสบการณ์หน่อยฮะ
บ่ใหญ่ ทำอะไรลูกย่าทำอะไร
น้ำโป่ง
ขนมโปงหรือขนมอะไร
หูช้าง
หมูช้าง
ช้างช้างอร่อย
ดูย่าทำทำทำเป็นไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็นแล้วเมื่อไหร่จะเป็นอ่ะ
ก็ยายยังบ่เป็นเนาะหลาน
ไม่รู้
ว้าว ได้กี่ชิ้นแล้วลูก
ประมาณห้าชิ้นละมั้ง
ห้าชิ้นแล้ว
ตั้งแต่มันดำ
แต่มีชิ้นหนึ่งพวกเรากินไปแล้ว
ไหน ไหนลองชิมดิลูก
เดี๋ยวเอายกยกขึ้นยกขึ้นให้พ่อดู
ลองชิมดิ
ยกขึ้น
ว้าว
กินแล้ว
ไหนลองชิมยัง ชิมดู
ชิมแล้ว
อร่อย บอกบอกพ่ออร่อย
อร่อยไหม
อร่อย แต่มีเหนียวนิดนึง แต่ก็กรอบ
อืม
มันดำเต้านี่
ขนมโป่งขนมหูช้างนะครับ ขนมโบราณนะตอนนี้แม่ก็กำลังย่างอยู่ เหมือนง่ายนะครับ แต่ไม่ง่าย ต้องใช้ประสบการณ์ฝีมือ
เนี่ยใส่มะนาวลงไปแล้วก็ยังไม่เปรี้ยวเลยอะทอย
มะนาวไม่มีน้ำ
มะนาวลงไปแล้วยังไม่เปรี้ยวเลย
ก็นี่ไงที่หนูเอามาจากบ้านนะใช่ไหมตะกร้านี่ตะกร้ายา
ทำไงมันจะบ้านแม่
มันยากอยู่ตรงหนูมันนี่มันมันเต้ามันแคบ
ยายกับบ้านเด็กกิน
เต้ามันแคบ เอาไปเอาไป
บัวตัวบ้านเด็กกิน
แม่ก็กินก็เขาเขาได้อยู่นั่นเขามีอยู่แม่กินข้าวต้ม
อ๋อ
แม่เจ็บแขวอะกินข้าวต้ม
อ้านี่หมูนี่อ้าวป่ะนี่อ้าวดูหมูบ่ นี่ไม่เซ็นนี่เซ็นเมื่อเลย
มันต้องใส่อันนั้นแม่นาง
เนี่ย
นี่เอาเอา
เต้าตรงไงวะ
เอาเต้าใหญ่แล้วก็เอา
เต้าใหญ่
อืมตัวไหนมันงอก็ต้องเอาเคลียร์กับกับตัวนี้แม่นี่นี่เคลียร์กับตัวนี้มันนี่มันนี่แม่เคลียร์บ่ได้มันดำ
อ๋อ
ลุงกินแล้ว
ต้อง
มันดำ
ใช่ไหม
เคลียร์กับขอบมัน
มันเคลียร์ อ่า มันเคลียร์ทั้งขอบมันหากแม่เคลียร์บ่ได้มันดำ
มาดูบนเนี่ยบานแล้วบานแล้ว
ปานเป็นดอกไม้แล้ว
บานแล้ว
อู้จะล้นอยู่แล้วเนี่ย
เก็บเอาเอาไปให้หมดนั่นลูกตักเอา
อู้หูมีกลิ่นแบบ นี่คือผลลัพธ์ นี่คือผลลัพธ์
เดี๋ยวย่าทำก่อนเดี๋ยวย่าทำก่อน
โดนกินอีกป่ะเนี่ย
บอ
พี่ก็กินเขาวทอนว่าบันกันสิกิน
เอาเป็นมือได้ใหญ่นะจ๊ะ
เออเอาไปเอาไป
เท่มอได้ได้ใหญ่
เทก็เทเถอะเทไป
ฮะเมีย
กรอบๆแล้วเนี่ยใหม่ๆนะ
เอาอีกบ่ลูกอีกบ่
เอาถุงมาใส่เอาเด้อลูกนี่
ทำไมเดี๋ยวบ่อิ่มเฮาอยากรู้บ่มีทำไมอิ่ม
ไปสืบถึงสืบเทือถือเทือต้มครึ่งกิโลก็กินบ่หมดเว้ยอันนี้ครึ่งกิโลคือกินหมดว่ะ
หลายคน
อยากกินเสร็จไปอาบน้ำไหม
บ่ว่าหลายคนด้วยกันล่ะแม่ต้มเทือนั้น
ไปแล้วนะคะ ได้แล้วกับข้าว กับข้าวได้แล้วนะคะ กับข้าวไม่ไปเล่นบ้านน้อยอาบอก
ไปเล่นบ้านน้อยดูดบ้านน้อยอาอาทอยไปลูกไป
ไอ้ทอยไล่เหียแบบน้ำหน่อย
ฮะไล่เมียไปอาบน้ำเป็นไร
ไม่อาบ ไม่อาบไปช่วยงานปู่ดิ
ฮะ
ไปช่วยงานปู่ไม่กิน
อ๋อเมียก็
ยังไม่ได้อาบเลยตั้งแต่หนูมายังไม่อาบเลย
เนี่ยต้องทำงานอีกตรงนี้เราไปดอกฝนตกว่าจะชวนไปเล่นบ้านบ้าน
อ๋อกว่าจะได้แผ่นหนึ่งนะครับด้นคือกันเด้อ
ต้นแล้วนะ
ตอนสงกรานต์
แผ่นละสิบบาท
ได้
คนละสิบบาท
ไม่ได้ดูคนอื่นไม่ได้ดู
เดี๋ยวเขาเขาเขาก็มาย่างขายอยู่เลยเนาะ
บ้านอาศัยทำบ้านน้อยใหม่ มีดาดฟ้าด้วย
ไม่ใช่ด่านฟ้า
มี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ระเบียง
โอ้นั่นเห็นไหมว่าไม่ได้ดู
ก็อาทอยบอกตอนนั้นนี่
เอ๊ะ ฮะอ๋อ
หนูก็ตอนนั้น
ตอนนั้นแสดงว่าเห็นแล้วใช่ไหม
หนูเห็นมันเหมือนมีระมีฮะ
เนี่ยทอยกำลังทำหอยแกะเปลือกหอย
แบบหนูเหมือนหนูไม่ได้รู้นะแต่หนูตอนนั้นหนูบอกว่าอยากได้ระเบียงเอาระเบียงหนูเลยที่ที่มีระเบียง
ทำงาน
นั้นมีเขาสั่ง.
แล้ว
อ่าพ่อแล้วครับ สวยงามสวยงาม ขนมโปงครับ หรือว่าขนมภาษาไทยขนมหูช้างบ่
สาม
หืม
สองถามอีกว่ากินแต่กี่ครั้งนะ.